วันนี้มาพรีวิวนะครับฟุตบอล รีโวไทยลีกครับคู่วันเสาร์ครับ เสาร์ที่ 9 ครับหนองบัวเปิดบ้านเจอกับเชียงรายนะครับ ก่อนเกมครับ หนองบัวอันดับ 9 ครับเชียงรายอันดับ 2 ครับ เชียงรายก็ลุ้นจ่าฝูงครับเพราะว่าวีคนี้เป็น บุรีรัมย์ครับเจอกับการท่าเรือครับถ้ามีใครสะดุดนี่ เชียงรายก็ลุ้นจ่าฝูงได้นะครับ หนองบัวครับจะขาดประตูนะครับณัฐพงษ์ขจรมาลีครับประตูตัวเก่งครับแล้วก็ ลินดอร์โคเฮนครับ ที่เหลือก็สามารถจัดทัพลงได้ แล้วแต่โค้ชเลยครับว่าจะจัดแบบไหนครับเราก็จำลองแบบนี้ก่อนนะครับส่วนเชียงรายนะครับไม่มีจีฮุนครับแล้วก็เอกนิษฐ์ครับ น่าจะส่งไวซูล่าลงก่อนครับ เดี๋ยวมาดูนัดนี้ครับว่า3แต้มจะเป็นของใครนะครับ หนองบัวก็ฟอร์มดีขึ้นนะครับ ล่าสุดก็เสมอเมืองทองมา 1-1 ครับส่วน เชียงรายก็เอาชนะ BG มาครับ 2-0 ครับ เดี๋ยวดูนัดนี้ครับว่า ฝ่ายไหนจะมีชัยครับ ทัศนพงษ์ แม่จะโยนให้เฮมิงตันครับเฮมิงตันวันนี้ คู่กับอภิวัฒน์ครับ วินเนอร์ พาบอลขึ้นมา ชินภัทร เคาะกันอยู่ครับในแดนหลัง กลับมาตั้งกันใหม่ครับเชียงราย โยนเลยครับ ให้ศิวกรมงเช็ดมาก็ไม่ดีครับ แอตัน มาทางฝั่งขวาครับทัศนพงศ์ โอ้โยนมาลูกนี้ก็มาเสร็จครับโยนไม่ดีครับเชียงรายจะสวน ฟิลิเป้ สุริยาครับ แล้ววิ่งเติมไปแล้วครับฟิลิเป้เข้าซ้ายแหมไม่เปิดครับม้วนกลับมา มองหาเพื่อนตัวในครับ ให้มาที่พิธิวัฒน์ สุริยาลองโยนเข้ามา บิวตั้งลูกนี้โอ้แรงไปครับเอายังได้อยู่ วสันต์วสุล่าครับ มาทางขวา ศิวกรกลับมาตั้งตรงกลางพิธิวัฒน์โยนเข้าไป แหมลูกนี้โยนแรงไปหรือเปล่าครับแม่ต้องเคลียร์ทิ้ง ออกไหมอ้าวยังไม่ออกครับ ได้เล่นต่อไป เชียงรายครับตั้งกันที่พิธิวัฒน์ครับออกทางซ้ายสวยครับ สุริยาของบอลให้แล้วครับทีมเยือน ไวซิล่า ไม่ยอมให้ครับเสียบอลไปแล้วแหม่ได้ฟาวก่อนครับจังหวะนี้ ออกบอลช้าครับแต่ว่า เหลี่ยมมันได้ครับ นี่ครับกรรมการเป่าฟาวให้นี่ครับฟาวลูกนี้ ฟรีคิกของเชียงรายครับฟิลิเป้ยืนอยู่ที่ ลูกครับแล้วโอ้ยิงครับลูกนี้โอ้โหหลุดออกไปครับเฉียดคานออกไปครับนิดเดียว กิติคุณครับให้มาอานิสงส์ ทัศนพงษ์ เฮมิงตันวิ่งไปรอแล้วครับไม่ให้เอาให้แล้วครับทางขวาโอ้ให้ลูกนี้ ให้แรงไปครับแล้วมันไต่เส้นครับจับบอลไม่อยู่ ตัดบอลกลับมาได้ครับหนองบัวเฮมิงตัน เปิดโยนมาแล้วมงโอ้โหได้ลุ้นเหมือนกันครับลูกนี้ สกัดลูกนี้ก็ได้เสียวครับ จะเปิดเข้ามาครับเฮมิงตัน เล่นใกล้ๆครับ สถาพรโยนมาติดครับลูกนี้ ได้อยู่เอาตัดบอลได้แล้วครับบิว ลงมาล้วงครับโอ้แล้วไม่เล่นเร็วครับเชียงราย ค่อยๆต่อขึ้นมาจากแดนหลังครับเอาโยนแล้วครับ โยนมาลูกนี้ เก็บได้ครับมาสั่นทางขวา ยังไม่ให้ครับไหลเข้ากลางพิธิวัฒน์ ไปทางซ้ายสุริยา ฟิลิเป้รอทางซ้ายครับ จะเปิดไม่ได้แล้วครับโดนบังอยู่แล้วลองโยนเข้ามาแล้วโอ้โหยิงลูกนี้ เป็น บิวคนเดิมครับลูกนี้ยิงท่ายากไปหน่อยครับ เปิดเข้ามาแล้ว จังหวะมันยิงลำบากครับมันย้อนครับก็เลยต้อง ตีลังกาเตะครับลูกนี้ ต่อบอลขึ้นมาครับหนองบัว ขึ้นทางขวา ทัศนพงศ์ ให้มา เลอสันเฮมิงตัน ไหลมาอภิวัตร เฮมิงตันเอาให้ช่องนี้สวยครับทัศนพงศ์เติมมา เปิดโค้งๆมาแล้วโอ้โหล้มครับลูกนี้ เอายังไงยังได้อยู่ครับ ชินภัทร โอ้โหแล้วไม่ทันครับจบครึ่งแรกก่อนครับ0-0ครับทำอะไรกันไม่ได้ครับ เดี๋ยวมาดูลุ้นครึ่งหลังกันต่อครับ เอาครับมาลุ้นครึ่งหลังครับว่าเชียงรายครับจะ ทำประตูได้หรือเปล่าครับ หรือว่าจะแบ่งแต้มครับ ศิวกร หนองบัวของโค้ชวังช่วงหลังๆก็ทำผลงานดีครับ เลอสันให้มาอภิวัตร ผู้ให้ลูกนี้สั้นไปหน่อยครับไม่ถึง เชียงรายให้ทางซ้ายฟิลิเป้ไหลมาที่บิวบิวเข้าซ้ายแหม่ยิงไม่ได้ครับโดนบังอยู่ ฟิลิเป้ออกมาทางซ้ายสุริยา คืนกลับมาครับพิธิวัฒน์ โหแน่นไปหมดครับสีชมพูเต็มไปหมด ไวสุล่า ฟิลิเป้ นี่ครับเคาะอยู่ตรงหัวกะโหลกครับเจาะไม่เข้า สุริยา ให้มาพิธิวัฒน์ คืนกลับมาไวสุล่า เอาละให้ช่องนี้มาที่บิวพลิกแม่ยิงไม่ได้อีกแล้วครับคืนกลับมา สันโยนเข้าไปมงออกมา เอาตัดบอลได้ครับเฮมิลตันให้มาอภิวัฒน์ อ้าวเสียบอลไปแล้วครับ จังหวะนี้มีสัญญาณจากผู้ตัดสินครับ มีฟาวล์ครับ โดนแย่ครับลูกนี้ ได้ฟาวล์ครับ จังหวะนี้เป็นบอลของหนองบัวครับจะเปิดขึ้นหน้ามา เฮมิลตันนี่เล่นลูก set piece ตลอดครับโยนมาอภิวัฒน์ตั้งมา ไม่ได้ครับเอาแล้วเข้าทางเชียงรายครับ ศิวกรวสันต์ ไปไม่ได้ก็กลับมาตั้งใหม่ครับเชียงรายต้อง3แต้มนะครับถ้าจะไปลุ้นจ่าฝูงนะครับ ลุ้นบุรีรัมย์สะดุดครับ ทุ่มมา ไอซูล่า ศิวกร ไปทางขวาครับวสันต์ เข้าซ้าย ไม่เปิดครับให้ศิวกรโยนด้วยซ้ายเข้ามาแล้วลูกนี้แหม่บิวครับเล่นไม่ได้ยังได้อยู่ตรงกลาง ไหลมาเอาติดครับตรงกลางยังได้อีกแล้วครับโอ้โหเก็บบอลเก่งมากครับวันนี้เชียงราย ขึ้นทางขวา ศิวกรไวซูล่า โยนเข้าไปโอ้โยนไม่ดีครับเสียบอลไปง่ายๆ ให้เปิดเกมขึ้นมา แล้วเหลืออีก10 กว่านาทีครับจะหมดเวลาแล้ว ปานสิริ เอาจ่ายติดแล้วเอายังเป็นบอลของเชียงรายครับ สัน ศิวกรขึ้นทางขวา แตะเข้าซ้ายครับ เบิ้ลกลับมาเอาครับมีพื้นที่แล้วเปิดติดอีกแล้ว วันนี้ หนองบัวกับเกมรับแน่นมากๆครับแล้วจะสวนครับเลอสัน แฮมิลตันขอบอลอยู่ครับแล้วอภิวัตก็อยู่ตรงนั้นแล้วอูช้าครับ ตัดสินใจไม่ดีครับโอ้น่าจะให้แต่จังหวะแรก แล้วจะสวนครับฟิลิเป้ มองแล้วครับมองแล้วครับโอ้มีพื้นที่ตรงนั้นไหลให้บิวพลิกเข้าขวาแล้วยิงโอ้ลูกนี้เบาไปหน่อยครับแม่ปัดได้ โอ้โหแล้วเวลามันกระชั้นชิดเหลือเกินครับกำลังจะหมดแล้วด้วย เอาครับมาอีกทีหนึ่งฟิลิเป้ เสียฟาวครับหนองบัว นี่ครับจังหวะพลิกแล้ว บางบอลเก่งครับ เข้าลูกนี้ก็เสียเหลี่ยมให้ฟิลิเป้ครับ ดูจังหวะนี้ครับ จะทำได้หรือเปล่า มีเปลี่ยนตัวครับ หนองบัวแล้วเปิดครับไม่ยิงให้มา โชติพัฒน์ นี่ก็ลงมาใหม่ครับแล้ว เปิดไปทางซ้าย โอ้แล้วเปลี่ยนกันรัวเลยครับสนุกการลงมาแทนฟิลิเป้ มันจะจบแล้วโอ้ไม่ทันครับ ทำอะไรกันไม่ได้ครับในเกมของเราครับเสมอกัน0-0ครับไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ โอกาสดีเดี๋ยวมาพรีวิวให้อีกนะครับ
Jordan. Pope's collection plate is never empty.